รถไฟฟ้า เอส ยู วี คันใหม่หน้าตาดุดันขึ้นเป็นกอง รถขับหลังแพลตฟอร์ม เอ็ม จี สี่ การันตีขับมัน แบตใหม่ใหญ่ขึ้นวิ่งไกลสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ทุกคนครับ วันนี้ผมออฟไข่พิสุทธิ์เราอยู่กันนี่เลย รถไฟฟ้า เอส ยู วี คันใหม่จาก MG ในชื่อรุ่นว่า เอส ไฟว์ ครับ คันนี้เองถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่มีความสำคัญกับ MG มาก ๆ นะครับ เขาเปิดตัวที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกในโลกนะที่ได้รถพวงมาลัยขวาแบบนี้นะครับ และต้องบอกว่าเป็นรถเนี่ยที่จะประกอบจากโรงงานที่ไทยด้วย เป็นรถไฟฟ้ารุ่นที่ สอง ต่อจาก เอ็ม จี สี่ เพราะฉะนั้นครับเรื่องอะไหล่ในอนาคตนะครับอันนี้อาจจะมีความกังวลได้น้อยลง รวมถึงการรับประกันคันนี้ครับจะได้แบตเตอรี่เนี่ยตลอดอายุการใช้งาน รวมไปถึงมอเตอร์ไฟฟ้าและตัวจัดการเรื่องระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อนอีกด้วยเช่นกันแม่แต่ว่าวันนี้ครับราคาเราอาจจะยังไม่รู้นะ ต้องรอ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับเราถึงจะเห็นกันในคลิปนี้เองเนี่ยเราจะพาทุกคนมาสัมผัสรถครับคันจริงทั้งภายนอกและภายในคันนี้ประกอบจากโรงงานที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะที่เห็นกันนะครับรวมถึงได้ลองขับกันแบบสั้นๆ first impression ลอง test อัตราเร่งดูซิว่าจะเหมือนกับสเปคที่เขาบอกเอาไว้ไหมนะครับก่อนอื่นเนี่ยบอกทุกคนก่อนว่าเขาจะเปิดตัวขายทั้งหมด สาม รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้น รุ่นกลางแล้วก็ตัวท็อปนะครับเริ่มต้นรุ่นตัว D นะครับจะเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนรุ่นกลางครับกับตัวท็อปรุ่น V กับรุ่น X ครับภายนอกที่คุณเห็นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันคือ ไม่มีครับ ข้างนอกเนี้ยแทบจะเหมือนกันทุกอย่างครับ จุดที่แตกต่างกันจะมีเรื่องของตัวมอเตอร์ และก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่น X นะครับคือ สอง รุ่นล่างนั่นแหละ ตัวมอเตอร์ครับจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ แปด วินาที และตัวแบตเตอรี่ครับเป็นแบต แอล เอฟ พี ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวครับรองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ วิ่งในไกลสุด สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ ชาร์จแบตจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาประมาณ สามสิบเจ็ด นาที ส่วนรุ่นท็อปครับ คันนี้เองเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี้ยจะขยับครับใหญ่ขึ้นมานะ เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวรองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลสุดครับ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ชาร์จแบตจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในเวลาน้อยกว่าครึ่งชั่วโมง เวลาเพียงแค่ ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้นนะครับ และตัวมอเตอร์เองมีการใช้มอเตอร์รุ่นใหม่ แรงขึ้นครับ แรงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย หกจุดหนึ่ง วิ top speed เนี่ยปาเข้าไปครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่างจาก สอง รุ่นล่างนะที่มอเตอร์กำลังน้อยกว่า อันนั้น top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ภายในแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะเจาะรูทุกที่นั่ง แต่เสียดายที่เขาไม่มีเนี่ยลมเย็นเป่ามาให้ไม่งั้นเนี่ยครบเนี่ยจบกันไปเลยนะครับ ทุกรุ่นย่อยรองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกครับ วี ทู แอล สูงสุด หก กิโลวัตต์ หรือ หกพัน วัตต์ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยนะ เพิ่มความอเนกประสงค์ครับ เอาไปออกแคมป์หรือเอาจริงๆเนี่ยเราไปชาร์จให้รถไฟฟ้าคันอื่นเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ด้วยซ้ำไปนะครับ รวมไปถึงตัวแบตเตอรี่คันนี้การจัดเรียงครับจะเป็นการจัดเรียงเนี่ยในแนวนอน สอง ชั้น เขาบอกว่ามันช่วยให้การระบายความร้อนดีขึ้น การใช้งานระยะยาวเนี่ยก็ดีกว่า ไม่น่าล่ะเขาถึงกล้ารับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานแบบ Lifetime Warranty กันไปเลยนะครับแพลตฟอร์มคันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Nebula Platform เหมือนกับที่อยู่ใน เอ็ม จี สี่ นั่นแหละ หลาย ๆ อย่างครับก็จะใช้เนี่ยชิ้นส่วนร่วมกัน แต่มีการออกแบบเนี่ยให้เหมาะกับรถ เอส ยู วี มากขึ้น <laughs> ดูในรูปดูในคลิปเนี่ยรู้สึกว่ารถคันมันเล็กใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่าคันมันไม่เล็กนะ ที่เราเห็นอยู่นี้ครับตัวรถเนี่ยยาว สี่จุดสี่เจ็ดหก เมตร ระยะฐานล้อคือระยะห่างระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังคันนี้ครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม เมตร ถ้าถามว่าเทียบกับ MG ZS EV เดิมที่คันนี้เปิดตัวมาเนี่ยเพื่อทดแทนรุ่นนั้นนะครับจะพบว่าเจ้าคันนี้ใหญ่กว่าในทุกมิติ แต่ว่าตัวรถเนี่ยจะเตี้ยกว่าเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกันกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง บี วาย ดี Atto สามเนี่ยเจ้าคันนี้ครับจะยาวกว่า สองจุดหนึ่ง เซนสูงกว่านิดนึง ศูนย์จุดเจ็ด เซนฐานล้อยาวกว่าหนึ่งเซนติเมตรครับแต่ตัวรถเนี่ยจะแคบกว่านิดนึงนะครับแคบกว่าอยู่ที่สองเซนครึ่งนะครับเราลองดูเนี่ยด้านหน้าเห็นป่ะมันมีความดุดันเนี่ยสไตล์ เอ็ม จี เลยไฟหน้าฮะเหมือนผ่านมือมีดหมอมานะมีตาสองชั้นเนี่ยลองดูได้นะครับด้านบนเนี่ยเป็นไฟ Daytime Running Light ใช่ไหมด้านล่างเนี่ยเป็นไฟส่องสว่างทางด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยมี Air Curtain ด้วยให้อากาศเนี่ยผ่านไปยังตรงซุ้มล้อได้นะเพิ่มความลู่ลมตามหลักการ Aerodynamic ตกแต่งเนี่ยชายด้านล่างของตัวรถด้วยพลาสติกสีดำด้านก็เพิ่มลุคความลุยตามสไตล์ เอส ยู วี ด้านหน้าครับเป็นกระจังปิดทึบด้านล่างเห็นไหมเอ้ยเฮ้ยดูดลมเข้าไปจริงๆระบายความร้อนตรงนี้เป็นแบบ Active Grill ด้วยคือมันเปิดปิดด้วยไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับตามการใช้งานถ้าตอนเราดับรถมันก็จะปิดเพื่อไม่ให้แมลงหรือว่าหนูเนี่ยปีนป่ายเข้าไปนะฮะเข้าไปนั่งเล่นเนี้ยในห้องเครื่องเราเป็นมิกกี้เมาส์แบบนั้นเปิดปาร์ตี้กันได้นะครับและตรงนี้นะไม่ใช่สะดือตัวรถนะครับอันนี้คือกล้องรอบคันที่มีมาให้ในตัวรุ่นบนๆนะครับณวันนี้เองสเปคทุกรุ่นย่อยยังไม่ออกนะทุกคนเราเนี่ยก็เลยพอจะเล่าได้จากสิ่งที่เราเห็นจากวันนี้ก่อนนะครับกล้องรอบคันชัดมากเลยนะครับลองมาดูเส้นสายด้านข้างครับ สองรุ่นบนนะครับจะได้ล้ออลลอยเนี่ยสิบแปด นิ้ว two-tone ปัดเงาแบบนี้เป็นล้อไม่มีฝาครอบนะจ๊ะล้ออลลอยจริงๆนะยางที่ให้มาครับเป็น Bridgestone Turanza Enliten นะครับขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นี่ประกอบในไทยก็ได้ยางแบบนี้จัดเต็มกันไปเลยดิสเบรกทั้งสี่ล้อพร้อมกล่องควบคุมเบรกมาจาก Continental One Box ครับเขาบอกใช้กล่องเดียวในการควบคุมเบรกทั้งหมดก็ช่วยเพิ่ม Response เนี่ยลดเวลาเนี่ยในการแบบตัดสินใจของตัวเบรกได้น้อยลงประมวลผลไวขึ้นนั่นเองนะลองมาดูเส้นสายด้านข้างนี่เขาเน้นความแบบเรียบง่ายสไตล์ยุโรปนะเราต้องบอกว่าจริงๆ เอ็ม จี เนี่ยเขามี design studio ที่ต่างประเทศด้วยนะก็เขาบอกไง เอ็ม จี เป็นแบรนด์รถอังกฤษนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้เส้นสายมีกลิ่นอายเนี่ยเขาจะส่งออกไปขายทั่วโลกเลยกระจกมองข้างเป็นสีดำนี่อันใหญ่นะเป็นแบบไม่ใช่พ่อแม่สอนนะฮะเป็นกระจกลวดลายแบบลูกศรนะนี่เหลี่ยมออกมาอย่างนี้กระจกมองข้างเนี่ยกล้องมองรอบคันอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ตกแต่งในกรอบประตูด้วยแถบโครเมียมด้านบนนะครับมี piano black แล้วก็มีนี่ด้วย roof rail ต้องบอกอันนี้ไม่ได้ทำมาเก๋ๆนะทุกคนสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับมือจับประตูเป็น keyless มีปุ่มมาให้ทั้งสองฝั่งแล้วเปิดประตูออกมาปุ๊บเฮ้ยสไตล์ เอส ยู วี เนี่ยคลุมลงไปถึงชายด้านล่างของตัวรถเลยเวลาก้าวลงจากรถเนี่ยไม่ต้องกลัวนะแบบขากางเกงเลอะเวลาเราไปขับลุยโคลนลุยอะไรมาแล้วก็ด้านหลังครับเห็นไหมมันมีความแบบ ค่อยๆโค้งลงมาอย่างนี้ สไตล์รถยุโรปช่องชาร์จอยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายนะนี่เป็น ซี ซี เอส Type ทู ที่บอกนะครับชาร์จไวสุดตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์อ่ะลงมาดูที่ด้านท้ายครับดีไซน์ด้านท้ายนะครับนี่ก็มี shoulder line ที่ฝากระโปรงท้ายตีหนึ่งที่ เนี่ยมันมีความกลิ่นอายในยุโรปแล้วก็ไฟท้ายครับยาวข้าซ้ายเนี่ยจรดขวามีโลโก้ เอ็ม จี คั่นอยู่ตรงกลางฮะแปดเหลี่ยมอยู่แบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดด้านหน้าไม่มีเซ็นเซอร์นะครับแต่ว่ากล้องรอบคันเนี่ยมีมาให้แต่ต้องบอกว่าคันนี้เองเนี่ยรองรับเนี่ยการลากจูงด้วยสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมไม่ปัดน้ำฝนหลังครบครับไฟเบรกที่สามครบฝาท้ายคันนี้ครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้าเปิดยังไงนะเนี่ยนะฮะปุ่มเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งทีนี่จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับเปิดด้วย kick sensor ก็สามารถทำได้นะครับแต่เวลาปิดเนี่ยต้องปิดเองนะกดจากตรงประตูด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับด้านหลังเนี่ยมีแผ่นปิดบังสัมภาระมาให้อันนี้ดีนะเออเวลาไปจอดรถก็ไม่ต้องกลัวนะครับแบบว่ามีคนเนี่ยมาส่องและเห็นแล้วก็ทุบกระจกเนี่ยขโมยของออกไปนะครับด้านหลังครับจุได้ สี่ร้อยห้าสิบสาม ลิตรนี่มีที่วางของชั้นด้านล่างอีกมีกล่อง tools ครับอยู่ด้านล่างเปิดฝาขึ้นมาได้เฮ้ย มีถาดโฟมเนี่ยซ่อนเงินคุณภรรยาได้อีกแล้วทุกคนในช่องลับช่องลับชี้ช่องก่อนนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี้ยก็มีหลุมลงไปอีกมีช่องตาข่ายเนี่ยไว้กันสัมภาระด้วยนะเบาะหลังครับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ พับลงไปแล้วเนี่ยขยายพื้นที่เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ลิตรก็ถือว่าเพิ่มความอเนกประสงค์ได้เออใครต้องการรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกๆวันมีความอเนกประสงค์มากกว่า เอ็ม จี สี่ แต่ยังได้แพลตฟอร์มขับหลังเหมือนกันเจ้าคันนี้แหละน่าสนใจนะครับดูดิ detail ของไฟท้ายเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยนะครับผมสีเนี่ยมีให้เลือกสี่สีนะครับขาวเทาดำทุกคนเนี่ยคุ้นชินกันอยู่แล้วอันนี้เป็นสีฮีโร่สีแชมเปี้ยนสีใหม่เขาชื่อสีว่าแชมเปญไทเทเนียมนี่ครับมันเพิ่มความหรูหราเนี่ยขึ้นอีกขั้นนะครับและเห็นหน้าตาแบบนี้นะต้องบอกว่าการขับขี่เขาเนี่ย balance น้ำหนักเนี่ยเกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ และเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะอ้าวภายในเนี่ยเขาบอกปรับเปลี่ยนเยอะจาก เอ็ม จี สี่ เป็นยังไงไปดูกันครับ ส่วนโทนการตกแต่งภายในนะครับมาในโทนสีขาวดำครึ่งคันบนเนี่ยจะเป็นสีอ่อนแบบนี้เลยนะครับหลังคาเนี่ยบุผ้ามาให้วัสดุก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะเอาจริงๆเนี่ยใกล้เคียงกันกับ เอ็ม จี สี่ เลยนะตรงนี้บุนุ่มสีดำตรงนี้ครับเป็นพลาสติกแข็ง ตรงนี้นะแต่ที่เหลือครับข้างๆนี้บุนุ่มนะเออหนังเนี่ยน่าจะทนทานดีนะครับอันนี้สีเทาแล้วก็ตัดกับพลาสติกเนี่ยกัดลาย Kevlar ครับเนี่ยอยู่ตรงคาดเนี้ยคอนโซลครับซ้ายจรดขวาเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเพิ่มความสปอร์ตได้ขั้นหนึ่งแม่ใครชอบ Kevlar แท้ก็ไปลองหาเปลี่ยนเอานะครับผมแล้วก็อัปเกรดเนี่ยระบบซอฟต์แวร์ใหม่ทั้งหมดจอตรงนี้ครับมาตรวัด สิบจุดสองห้า นิ้วใหญ่โตเต็มตามากยิ่งขึ้นตรงนี้ครับจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้มาเลยตั้งแต่แรกตอนเปิดตัวรถที่ขายในไทยอันนี้ถือว่าดีไม่ต้องมาอัปเกรดทีหลังเนี่ยให้วุ่นวายนะครับแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยลำโพงหกตำแหน่งเขาอาจจะไม่ได้เน้นที่เรื่องนี้มากนักนะครับเสียงก็อยู่ในระดับกลางๆแต่ปุ่มครับเขายังคงมีมาให้อยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยปุ่มปรับอุณหภูมิเนี่ยยังให้มานะแล้วก็สามารถกดเปิดปิดพัดลมได้จากตรงนี้เนี่ยสวิตช์ปรับพัดลมแอร์ก็มีมาให้อยู่เฮ้ยอันนี้ดี รถหลายคันเนี่ยเอาไปไว้ในจอกลางหมดนะครับทำให้แบบมันต้องละสายตาเนี่ยเวลาขับเนี่ยนิดนึงนะถ้าเราอยากจะปรับแอร์แล้วก็ตรงนี้ครับนี่มีการปรับโหมด home เพิ่มเสียงเนี่ยนี่เหมือนแบบเครื่องเสียงในบ้านชั้นดีแล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยไม่เหมือนกับ เอ็ม จี สี่ ละเขาดีไซน์ข้างในเนี่ยคนละรูปแบบกันเลยนะแล้วก็ช่องแอร์ครับเป็นแบบปรับมือเลื่อนเนี่ยแท่งสีเงินเงินตรงนี้ครับขึ้นลงซ้ายขวากดปิดช่องนี้ได้ด้วยทั้งสี่ช่องเลยแต่ว่าส่วนตัวผมนะ มันแอบแบบปรับเนี่ยให้โดนหน้าคนขับยากนิดนึงคือช่องตรงนี้ก็ต่ำไปนิดแต่เนี้ยยังปรับให้โดนได้อยู่แต่ช่องข้างๆซ้ายขวาเนี่ยอยากปรับให้โดนคนนั่งเนี่ยปรับยากพอสมควรเพราะว่าเนี่ยคอนโซลชั้นนี้เห็นป่ะ มันมีความโค้งเนี่ยนูนออกมานะเออยื่นออกมาอย่างนี้นะครับผมมันเลยทำให้มันบังเนี่ยทิศทางลมสักนิดหนึ่งแต่โดยรวมครับแอร์เนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้เสียงพัดลมเนี่ยไม่ได้ดังมากขนาดนั้นนะถ้าเป็นก่อนหน้านี้รถบางรุ่นนะรู้สึกแรงสั่นสะเทือนแต่เนี่ยเขาย้ายครับแบบว่าอุปกรณ์แอร์บางส่วนไปอยู่ในห้องเครื่องแล้วก็ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยเงียบลงแม้ว่าเราเนี่ยจะปรับแอร์พัดลมแรงสุดก็ตามที่เก็บของครับให้มารอบคันนะเก๊ะตรงนี้เปิดแบบค่อยๆเปิดด้วยที่เก็บของแผงประตูครับตรงกลางเนี่ยช่องเก็บของสองชั้นที่วางแก้วแบบ full size ตรงนี้ก็มีที่เก็บของตรงนี้ก็มีเรื่องความอเนกประสงค์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็เกียร์อยู่ตรงนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเอาจริงเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆกับ เอ็ม จี สี่ นั่นแหละมีเกียร์ P เข้าได้ด้วยนะครับและคันนี้เองสามารถจอดรถเข้าเกียร์ N ได้ด้วยปรับได้จากหน้าจอตรงนี้เลยเผื่อไปจอดซ้อนคันนะครับคันนี้ไม่ต้องกังวลเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮก็ให้มาครบๆที่ชาร์จครับสิบห้า วัตต์ไร้สายอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเสียดายที่ไม่มีพัดลมระบายความร้อนและตรงนี้ผมชอบมันจะมีแท่งเนี้ยเอาไว้เสียบมือถือนี่วางแบบนี้ได้อีกเครื่องนึงแต่เสียดายถ้ามีช่องชาร์จนะไร้สายตรงนี้อีกช่องหนึ่งก็จะครบครบชาร์จได้ในสองเครื่องพร้อมกันเลยส่วน ยู เอส บี ครับอยู่ตรงนี้นะ Type C สองช่อง Power สิบสอง โวลต์ฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีให้อีกทรงของตัวเบาะนี่ผมปรับตำแหน่งต่ำสุดนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าหกทิศทางบนหัวเนี่ยเหลือที่เหลือเฟือเลยเยอะกว่าหนึ่งกำปั้นผมอีกทรงเนี่ยใหญ่ใช้ได้รับกับไหล่ผมนี่เกือบจะทั้งหมดนะหนานุ่มแน่นกำลังโอเคไม่ได้ถือว่านุ่มย้วยแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นท็อปครับตัวเบาะตรงนี้จะเจาะรูมาให้นะครับอย่างที่บอกแม่แต่ถ้ามีพัดลมระบายความร้อนมาให้ก็จะครบจบกันเลยนะเข็มขัดนิรภัยปรับระดับไม่ได้แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตำแหน่งเท่าไหร่นะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะอย่างนี้ครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันมันก็ไม่ได้บังตัวหน้าจอนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับก้านปัดน้ำฝนเนี่ยออโต้อยู่ทางฝั่งขวากระจกออโต้คันนี้ครับลงอัตโนมัติสี่บานแต่ขึ้นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับที่เหลือเนี่ยต้องกดเองนะจ๊ะ พอย้ายมานั่งตำแหน่งเบาะหลังนะครับนี่แหละฮะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบตำแหน่งผมขับเองนะและย้ายมาครับหัวเนี่ยเหลือก็ประมาณนึงนะครับเท้าเนี่ยสอดเข้าไปได้ประมาณครึ่งเท้าถ้าข้างหน้าปรับต่ำสุดแต่ช่วงขาเนี่ยเหลือพอสมควรเห็นไหมแล้วก็เบาะรองนั่งเนี้ยองศารับกับขากำลังพอดีนะ ความยาวเนี่ยเกือบรับกับข้อพับนะห่างกันประมาณสัก สามสี่ นิ้ว ถือว่าโอเคเลย ใครซื้อไปให้คนนั่งบ่อยๆเนี่ยเอ้ยนั่งหลังนะครับคันนี้เนี่ยดีกว่า เอ็ม จี สี่ อยู่ประมาณนึงอยากให้คนที่บ้านไปลองกันดูพนักพิงด้านหลังครบ สาม ตำแหน่งนะครับเอาอะไรอีกแอร์หลังเนี่ยมีมาให้ สอง ช่องซ้ายขวา ปรับได้อิสระเลยแล้วก็ลมเนี่ยถือว่าแรงใช้ได้ แต่ช่องชาร์จต้องทะเลาะกันหน่อยนะฮะมี Type C เนี่ยหนึ่งช่องตกลงกันให้ดีฮะว่าใครเนี่ยจะชาร์จก่อนชาร์จหลังนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เองถ้าเป็น สอง รุ่นบนเนี่ยจะมีที่วางแขนตรงกลางแบบนี้ให้มาเฮ้ย ตัดเย็บหนังเนี่ยโอเคเลยมีที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเออตรงที่วางแขนตรงนี้บุนุ่มนะแต่ด้านบน แบบแข็งนะจ๊ะถึงตรงนี้นะบุนุ่มเฉพาะท่อนนี้แต่ก็ถือว่าโอเคแหละท่อนนี้แขนเราสัมผัสแต่ว่าไฟภายในรถคันนี้เฮ้ยเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลยมือจับก็ให้มาสามตำแหน่งเหลือแค่คนขับที่ไม่มีนะครับด้านบนเห็นไหมคันนี้ให้มาเป็นกระจกครับ Panoramic Sunroof นะเปิดได้ด้วยและเปิดกว้างพอสมควรแต่กลางวันเนี่ยเดี๋ยวต้องขอติดไว้ก่อนนะครับขอลองไป test ทีหลังนะครับว่าจะเอาแดดเมืองไทยอยู่ไหมเพราะมันเป็นม่านราชบุรีแบบนี้ฮะม่านโปร่งนะเออเอออาจจะต้องติดฟิล์มบนกระจกด้านบนเนี่ยช่วยซะหน่อยเนี่ยกลางวันครับบ่ายโมงเนี่ยมีไอร้อนจากด้านบนเนี่ยลงมาพอสมควรแล้วก็เบาะครับมีจุดยึด ISOFIX เบาะนั่งเด็กได้สองที่ด้านหลังซ้ายขวานะพูดถึงกระจกแต่งหน้าครับคนขับก็มีมาให้นะพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้วยสามารถปรับได้สองตำแหน่งเลยอันนี้ถือว่าโอเคให้ออปชันนี้มาครบๆครับพูดถึงการขับขี่กันบ้างเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะครับคันนี้มีเลือกห้าโหมดการขับขี่ครับโหมด Eco นะโหมด Normal โหมด Sport โหมด Custom แล้วก็มีโหมดหิมะสำหรับขับบนพื้นหิมะหรือเปล่าที่ไทยจะได้ใช้วันไหนนะจริงๆแล้วไว้ขับบนถนนลื่นรวมถึงครับระบบ Regenerative Braking คันนี้สามารถปรับได้ สี่บวกหนึ่ง โหมดก็จะมีโหมดครับต่ำปานกลางสูงนะในการแบบว่าปั่นไฟนะชะลอความเร็วพร้อมกับชาร์จเนี่ยไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ไม่ต้องใช้ผ้าเบรกเลยเนี่ยแล้วก็มีโหมด Adaptive ด้วยปรับตามคันหน้าแล้วก็พูดถึงนะคันนี้มี One Pedal ให้มาด้วยการขับขี่จริงจะเป็นยังไงครับถ้าพร้อมแล้วไปเราไป test กันเลยครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะครับขอเสริมนิดนึงว่าระบบซอฟต์แวร์คันนี้เป็น iSmart เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ อันใหม่ล่าสุดซึ่งไม่สามารถอัปเกรดให้กับรถรุ่นอื่นได้อย่าง เอ็ม จี สี่ นะครับแม้ว่าจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันก็ตามเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ที่เราเห็นด้วยไม่ใช่เพียงแค่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวและต้องบอกว่าคันนี้มีระบบ เอ ดี เอ เอส ให้มันจัดเต็มนะครับ Adaptive Cruise Control ระบบป้องกันการชนต่างๆไม่น้อยหน้ารุ่นอื่นเลยและนี่ข้างหน้ามี ยู เอส บี Type A อีกหนึ่งช่องด้วยเอาไว้ต่อกล้องหน้ารถได้เลยไม่ต้องเดินสายให้ระยงระยางนะครับว่ากันแล้วไปไปขับกันเลย พร้อมอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย สอง หนึ่ง ไป โอ้ เฮ้ยมาว่ะค่อยๆดึงนะทุกคน โอเคเลยนะครับเราทำได้ครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ หกจุดสี่สาม วินาที แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า วินาทีเอาจริงๆเนี่ยแดดข้างนอกครับสามสิบเจ็ดองศานะดูที่หน้าจอนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าแอร์เนี่ยเราเปิดยี่สิบห้าองศาแดดร้อนๆแบบนี้ได้อัตราเร่งแบบนี้นั่งสองคนครับโอเคเลยใกล้เคียงกับสเปคที่เขาบอกไว้ที่ หกจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ Feeling นะเอาจริงทุกคนส่วนตัวผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็น เอ็ม จี สี่ ที่ขับได้ทุกวันน่ะเออคือมันมีความแบบยกสูงขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้สูงโย่งนะเหมือนรถแบบ เอส ยู วี พี พี วี อะไรแบบนั้นถ้าเราปรับเบาะต่ำสุดอันนี้ครับผมปรับเบาะต่ำสุดแล้วยังให้ feeling จากพื้นถนนเข้ามาอยู่พอสมควรแล้วก็ทัศนวิสัยเห็นป่ะมันมีความโปร่งขึ้นตอบโจทย์เรื่องการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนะประจำวันขนของนั่งหลังขนคนครบจบในคันเดียวอันนี้แหละฮะแล้วลองดูช่วงล่างเขาอิสระนะเดี๋ยวลองโยนขึ้นไปฮะห้าสิบ โยนลง เฮ้ย ข้างหลังเนี่ยเด้งแบบฟึบแล้วก็เก็บอีกทีเดียวหยุดเลยอันนี้แหละฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยปรับน้ำหนักได้หลายอันนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองปรับดูนี่มีกล้องรอบคันชัดด้วยนะ ดูดิจะเอามุมไหนฮะเปิดติดขึ้นมาใครนะฮะที่ชอบแซวว่า เอ็ม จี เนี่ยเป็นกล้องส่องกบฮะต้องมาดูคันนี้มีการอัปเกรดเนี่ยกล้องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับการตั้งค่าของเขาเนี่ยตั้งโหมดได้ห้าโหมดการขับขี่อย่างที่เราบอกไปนะน้ำหนักพวงมาลัยครับได้แบบเบาปกติสปอร์ตเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมลองขับให้ดูเฮ้ยเสียงไฟเลี้ยวยังพรีเมียมขึ้นเลยอะ เฮ้ย แม่ไม่ธรรมดาถือว่าเขาก็ไปทำการบ้านมาใหม่นะในการอัปเกรดซอฟต์แวร์ตัวรถด้วยไม่เหมือนกับ เอ็ม จี สี่ เดิมเลยแม้ว่าจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยพวงมาลัยครับอันนี้โหมดสปอร์ตนะเดี๋ยวเราลองครับเป็นปกติดู นี่และถ้าเป็นเบาครับ เฮ้ยคุณผู้หญิงเนี่ยขับรถ city car น่าจะชอบนะครับแล้วก็พวงมาลัยทรงคุ้นๆไหมนะฮะเหมือนกันนั่นแหละนะเหมือนกันกับ เอ็ม จี สี่ เลยคล้ายๆนะอันเดียวกันแบบเจาะรูแล้วก็ grip เนี่ยจับถนัดมือดีนะครับใช้ได้เนี่ยมีปุ่มบังคับควบคุมได้อยู่นะครับอันนี้แหละคือพวงมาลัยของเขาแล้วก็การตกแต่งข้างในนะก็ให้โทนที่รู้สึกแบบเป็นอีกขั้นหนึ่งอ่ะเอออัปเกรดขึ้นมาอยู่พอสมควรถ้าเทียบกันกับ เอ็ม จี สี่ นะครับเนี่ยเวลาเลี้ยวเข้าออกซอกซอย น้ำหนักพวงมาลัยมันแบบสบายมากถ้าคุณเลือกแบบเบานะถ้าคุณเนี่ยอัปเกรดมาจาก Eco Car ครับชอบแบบพวงมาลัยค่อนเนี่ยแบบนั้นขับสบายๆคันนี้ตอบโจทย์ได้แต่คุณผู้ชายฮะจัดไปสปอร์ตกดปุ๊บเห็นไหมการตอบสนองมานิดนึงนะรอแป๊บนึงเห็นป่ะหนึ่งสองเนี่ยการเปลี่ยนโหมดรอแป๊บนึงนะเห็นไหมเออโหมดสปอร์ตน้ำหนักก็ขึ้นพอสมควรเนี่ยหักไปเข้าโค้ง แม่ เออเฮ้ยน่าสนใจนะเหลือก็แต่ราคาแล้วแหละว่าเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทัศนวิสัยกันบ้างดูนะพอการขับจริงครับเสาด้านหน้าเสา A เนี่ยมีความหนา เออไม่มากนะต้องบอกว่าเออต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะฝั่งซ้ายครับเวลาเนี่ยกลับรถแล้วก็จะบังมอเตอร์ไซค์ได้โดยเฉพาะต้นเสาเห็นไหมมันค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรต่อให้คุณปรับตำแหน่งเบาะนั่งต่ำสุดเห็นฝากระโปรงหน้านิดๆโดยเฉพาะโป่งครับฝากระโปรงซ้ายขวาแต่ว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยกระจกมองข้างใหญ่แล้วมันมีมุมแหลมออกไปเนี่ยเหมือนลูกศรทำให้เห็นมุมมองเนี่ยได้กว้างขึ้นกระจกหลังก็เห็นได้ชัดเจนนะแล้วก็อย่างที่บอกครับกล้องรอบคันพวกนี้ให้มาครบเนี่ยการขับเนี่ยสบายๆเนี่ยหายห่วงเลยนะครับส่วนเรื่องการเก็บเสียงนะใครหลายคนก็จะสงสัยว่าเออมันเก็บเสียงดีไหมจาก feeling เบื้องต้นในวันนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยมาขับบนถนนเนี่ยที่เป็นถนนปิดก่อนนะครับให้เห็นเนี่ย first impression ก่อนเนี่ยลองดูดิครับพื้นซีเมนต์ เก็บเสียงโอเคมีเสียงยางแบบหึ่งหึ่งเข้ามาบ้างนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะฮะเสียงลมข้างนอกลองเปิดดู เนี่ยพอปิดปุ๊บ ผมว่าใช้ได้และอัตราเร่งครับเนี่ยเลือกได้นะถ้าเป็นโหมด custom เอาแบบประหยัดปกติสปอร์ตถ้าสปอร์ตครับการตอบสนองเดี๋ยวผมกดให้ดูนะหนึ่ง สอง สามกด เนี่ยเห็นป่ะคือมันไม่ได้ดึงขนาดแบบไอ้คนนั่งเวียนหัวนะเขาเซตมาสำหรับรถ เอส ยู วี ครับมันจะมีช่วงแรกกดลงไปปุ๊บรอประมาณสักวินาทีหนึ่งอะต่อให้เป็นโหมดสปอร์ตก็ตามเนี่ยมันถึงจะตอบสนองแล้วพอตอนที่มันปล่อยกำลังออกมาครับมันค่อยๆแบบคายออกมานิดนึงอะแบบกดปุ๊บรอหนึ่งนับศูนย์หนึ่งปื๊ดนี่เป็นอย่างนี้นะลักษณะเนี่ยการตอบสนองของเขาเนี่ยก็จะเป็นโทนประมาณนี้แอร์ครับนี่ผมว่าแอร์ยี่สิบห้าเนี่ยมันแง่ ดูมันยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะ เนี่ยเออแรงลมเนี่ยเลือกแบบเป็นสูงละ ยี่สิบห้าแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะเออมันก็ยังไม่ค่อยฉ่ำเนี่ยลองเลือกซิถ้าเอาเป็นสักยี่สิบนะฮะ เฮ้ยแต่การตอบสนองจอดีขึ้นเยอะดูดิเลื่อน ปึ๊บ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 เนี่ยโอเคเป็นอย่างนี้เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของเบรกแล้วนะเบรกเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราลองให้ดูนะว่าเบรกแล้วมันโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลองเบรกนะเบรกจึ๊กเลยไหม นะตากล้องพร้อมนะเดี๋ยวเบรกจึ๊กเลยนะสามเนี่ยความเร็วยี่สิบ สาม สอง หนึ่งเบรกกระทืบ เบรกกระทืบ นี่ <laughs> ตากล้องแทบร่วงนะฮะเออคือมันหายห่วงเลยดิสเบรกสี่ล้อครับให้มาอย่างเงี้ยสบายๆตอนเมื่อกี้เราลดความเร็วจากช่วงอัตราเร่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมที่ทุกคนเห็นน่ะรถก็ไม่ได้มีอาการส่ายนะครับ feeling โดยรวมวันนี้เราถือว่าโอเคเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ MG เอส ไฟว์ รอราคานะครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้รู้กันว่าเจ้าคันนี้เองเนี่ยจะเป็นความหวังใหม่ของ เอ็ม จี หรือเปล่าเบื้องต้นการขับขี่ถือว่าสอบผ่านนะครับ เพิ่มเติมเรื่องเบรกคันนี้นะครับโหมดเนี่ย regenerative braking หรือการปั่นไฟกลับนะครับจากการชะลอความเร็วเนี่ยเวลายกเท้าถอนออกจากคันเร่งนะครับโดยที่ไม่ใช้ผ้าเบรกเลยเนี่ยได้ไฟกลับเข้าไปในแบตด้วยเนี่ยมีโหมดให้เลือกได้ทั้งหมด สี่บวกหนึ่ง โหมดนะฮะ สี่บวกหนึ่ง โหมดคือนี่โหมดต่ำปานกลางสูงแล้วก็ปรับอัตโนมัติ adaptive ครับตามระยะห่างเนี่ยจากรถคันหน้า บวกหนึ่งคืออะไรนี่เลยมีโหมดนี่ให้ด้วยหมาพุดเดิ้ลหนึ่งตัวฮะ one poodle เอ้ยไม่ใช่นะ one pedal ตรงนี้ก็มีให้มาและจำค่าด้วยไม่ต้องมาปรับตั้งทุกครั้งครับเวลาขึ้นรถใหม่นะอันนี้แหละเดี๋ยวเราจะลองให้ดูคือหลายคนครับบอกว่าขับรถไฟฟ้าแล้วแบบเวียนหัวคือเวลาเราถอนเท้าออกรถมันก็จะหน้าทิ่มอย่างเงี้ยงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักอย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาเลยเนี่ยให้เราเนี่ยปรับตั้งได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับอย่างตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะอ่ะเราลองโหมดต่ำครับขับไปอ่านะลองถอนเท้าจากคันเร่งครับผมยกเท้าหมด เฮ้ย ต่ำจริง เหมือนรถน้ำมันเลยเวลาถอนเท้าจากคันเร่งสบายมากนี่ปรับ regen ต่ำครับคุณไม่ต้องปรับตัวกับการขับรถไฟฟ้าเยอะถ้าเป็นแบบสูงล่ะอ่ะลองนะอ่าวันนี้นะอ่าสามสิบถอนเท้าจากคันเร่งฟึบ ก็ยังเนียนนะไม่ได้ถือว่าหน่วงมากนักนะครับหน้าไม่ได้ทิ่มอ่ะเราลองนี่บ้าง one pedal ครับดูว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเปิดปุ๊บใช่ป่ะ ใช้เนี่ยแป้นเดียวเลยนี่ผมชอบมากถ้าใครขับไฟฟ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วคุณปรับตัวได้โหมดนี้เทพสุดแล้วฮะเนี่ยอย่างตัวนี้ปุ๊บเราถอนเท้าผมถอนเท้าจากคันเร่งหมดนะหนึ่งสองสามถอน เนี่ยลองดูเห็นว่ามันชะลอค่อยๆชะลอค่อยๆชะลอช่วงสุดท้ายหยุด เอ้ยเนียนว่ะมันมีการแบบพอช่วงสุดท้ายจะหยุดครับค่อยๆผ่อนนะแรงเนี่ยที่รถจะหยุดลงแล้วก็หยุดแบบเนียนๆเอาจริงๆเผลอๆเนี่ยนิ่มกว่าคนขับบางคนที่ซ้ำไปนะครับเจ้าคันนี้ก็ให้มาด้วยเหมือนกันนะ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมาพรีวิวครับลองสัมผัสลองขับครั้งแรกในโลกกับรถพวงมาลัยขวาของ MG S ไฟว์ นะครับที่เจ้าคันนี้เองจะประกอบจากโรงงานในไทยด้วยนะเป็นรถไฟฟ้าคันที่สองของ เอ็ม จี เขามาพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานรวมถึงมอเตอร์และตัวควบคุมระบบไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้แหละจับตาดูกันว่าราคาจะเป็นจุดที่ตอบว่าเจ้าคันนี้จะปังหรือจะแป๊กที่ไทยนะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้รู้กันแล้วคุณผู้ชมครับมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแหมแอบขับกลับบ้านได้ไหมเนี่ย